สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose ช่องที่นำเสนอข้อมูลยานยนต์ ที่คุณต้องการรู้วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ เพื่อความแข็งแกร่ง และทันสมัยยิ่งขึ้น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าและไฟท้ายที่ปรับปรุงให้มีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นนอล้ออัลลอยลายใหม่ เสริมความดุดันให้กับตัวรถภายในห้องโดยสาร ได้รับการปรับปรุง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย หน้าจอแสดงผลที่ชัดเจน และระบบความบันเทิงที่ครบครัน ทำให้การขับขี่เป็นเรื่อง สนุกและสะดวกสบายด้านความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ได้เพิ่มระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยรักษาเลน เพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทางสำหรับขุมพลัง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร ดี ดี เอ็ม เอส Force ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ในส่วนของราคา Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มีการปรับราคาตามรุ่น และอุปกรณ์เสริม โดยราคา A เริ่มต้นประมาณ ห้าจุดห้า แสนบาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุด ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อปอย่างไรก็ตามราคาจะแตกต่างกันไปตามโปรโมชั่น และอุปกรณ์ที่เลือกเพิ่มเติมสรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และความปลอดภัยที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีความน่าเชื่อถือ และคุ้มค่า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับ